ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำในวันศุกร์วันที่สี่เดือนที่สาม ในหัวข้อเรื่อง ชื่นชมยินดีในการสรรเสริญ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม กิจการบทที่สิบหกข้อที่ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก แต่ในเวลาประมาณเที่ยงคืนขณะเปาโลกับสิลาสกำลังอธิษฐานและร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า และนักโทษทั้งหลายในคุกกำลังฟังอยู่ ทันใดนั้นเกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงจนคุกสะเทือนสะท้านและประตูคุกเปิดหมดทุกบานเครื่องจำจองก็หลุดจากพวกเขาทุกคน พี่น้องคะในพระธรรมกิจการบทที่สิบหก ลูกาเล่าเรื่องที่สร้างแรงบันดาลใจให้เราฟังว่า เปาโลและสิลาสถูกจำจองอยู่ถูกข่มเหงเนื่องจากประกาศข่าวประเสริฐอย่างไร พวกเขาถูกขังอยู่ในคุกชั้นในถูกล่ามโซ่เท้าของพวกเขาถูกล็อกเอาไว้แต่มีบางอย่างเกิดขึ้นเมื่อพวกเขาเริ่มร้องเพลงด้วยความชื่นชมยินดี นั่นคือเกิดแผ่นดินไหวเพื่อนำพวกเขาออกจากคุก หลายครั้งทั้งหมดที่เราต้องทำก็คือทำการร้องขอในการอธิษฐานแต่มีฤทธิ์อำนาจในการสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยความชื่นชมยินดี พระคัมภีร์กล่าวว่าจงชื่นบานอยู่เสมอ หนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อที่สิบหก มักจะมีสภาพแวดล้อมและสถานการณ์ที่พยายามดึงความสนใจของคุณและทำให้ความชื่นชมยินดีของคุณหมดไป บางครั้งอาจเป็นคลื่นของข่าวร้ายที่ทำให้คุณเศร้าและโกรธ หรือประเด็นบางอย่างในความคิดของคุณ ไม่ว่าจะเป็นกรณีใดอย่าวิตกกังวลและชื่นชมยินดีในการสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า พระคัมภีร์กล่าวว่าจงละความกังวลทุกอย่างของพวกท่านความวิตกกังวลทั้งหมดของคุณความกังวลใจทั้งหมดของคุณความห่วงใยทั้งหมดของคุณครั้งแล้วครั้งเล่าไว้กับพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลายด้วยความรักและเฝ้าดูแล หนึ่ง เปโตรบทที่ห้าข้อที่เจ็ด แล้วพระองค์ตรัสว่า อย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลพระเจ้าให้ทรงทราบทุกสิ่งที่พวกท่านขอ ด้วยการอธิษฐานและการวิงวอน พร้อมกับการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขของพระเจ้าที่เกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านทั้งหลายไว้ในพระเยซูคริสต์ ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่หกถึงเจ็ด พี่น้องคะ บางคนอาจพูดว่า ฉันจะกังวลเมื่อปัญหาร้ายแรงเท่านั้น ไม่ พระเยซูตรัสว่า อย่าให้ใจของพวกท่านเป็นทุกข์เลย พวกท่านวางใจในพระเจ้า จงวางใจในเราด้วย ใช่ ไม่มีสิ่งใดควรทำให้คุณกลุ้มใจ นั่นเป็นเหตุผลที่การใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าเป็นสิ่งที่สำคัญ ผ่านทางการใคร่ครวญพระคำ คุณถูกปรับสภาพให้มีความคิดที่ถูกต้อง คุณไม่สามารถทำสิ่งใดได้ เว้นแต่มีความชื่นชมยินดี ผู้เผยพระวจนะกล่าวว่า ข้าพเจ้าจะเปรมปรีอย่างยิ่งในพระยาเวห์ ใจของข้าพเจ้าจะลิงโลดในพระเจ้าของข้าพเจ้า อิสยาห์บทที่หกสิบเอ็ดข้อที่สิบ ผู้เขียนสดุดีกล่าวว่า แล้วจิตใจของข้าพระองค์จะเปรมปรีในพระยาเวห์ ปิติยินดีอยู่ในการช่วยกู้ของพระองค์ สดุดีบทที่สามสิบห้าข้อที่เก้า พระเยซูเจ้าตรัสในมัทธิวบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่สิบหกว่า พวกท่านยังไม่เคยอ่านหรือว่า พระองค์ทรงทำให้คำสรรเสริญออกมาจากปากของเด็กและทารกที่ยังไม่หย่านม จงเรียนรู้ที่จะสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยความชื่นชมยินดีเสมอ ฮาเลลูยา เอเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก หัวใจของข้าพระองค์เปี่ยมไปด้วยความชื่นชมยินดี และเสียงหัวเราะของพระวิญญาณในวันนี้ ความชื่นชมยินดีขององค์พระผู้เป็นเจ้า ในชีวิตของข้าพระองค์ ไม่ขึ้นกับสภาวะการ ไม่ว่าข่าวหรือเหตุการณ์ใด ที่พยายามจะทำให้ข้าพระองค์ไม่มีความสุข ข้าพระองค์มีความชื่นชมยินดีเสมอ ในพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผู้ซึ่งทำให้ข้าพระองค์ได้รับชัยชนะเสมอ ฮาเลลูยา เอเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าเปิดเผยกับเราในวันนี้นะคะว่า บางครั้งในชีวิตของคุณ มักจะมีสภาพแวดล้อมและสถานการณ์ที่พยายามดึงความสนใจของคุณ และทำให้ความชื่นชมยินดีของคุณหมดไป บางครั้งอาจเป็นคลื่นของข่าวร้ายที่ทำให้คุณโศกเศร้าหรือโกรธและโมโห หรือประเด็นบางอย่างในความคิดของคุณ แต่ไม่ว่าจะเป็นกรณีใด อย่าวิตกกังวลเลยนะคะ แต่จงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลานะคะ และทูลพระเจ้าให้ทรงทราบทุกสิ่งที่พวกท่านขอ ทั้งโดยการอธิษฐานและการวิงวอน พร้อมกับการขอบพระคุณค่ะ แล้วสันติสุขของพระเจ้า ซึ่งเกินความเข้าใจ จะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์ค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์